สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ EP นี้นะคะ EP นี้มาอัปเดตต้นชวนชมนะคะ ต้นชวนชม ก็ได้ทำการเพาะนะคะ ได้ทำการเพาะต้นชวนชมไว้ทั้งหมด 20 เมล็ดค่ะ 20 เมล็ดก็จะเป็นชวนชมดั้งเดิมนะคะ ทำการเพาะเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมค่ะ วันนี้วันที่ 1 นะคะ 1 สิงหา ทั้งหมดก็ 10 วันแล้วนะคะ เพาะไปที่ 20 เมล็ดค่ะ ตอนนี้นะคะ มาแล้วกี่เมล็ดมา ดูกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 มาแล้วที่ 19 ต้นนะคะ มาแล้วที่ 19 ต้น แถวสุดท้ายนะคะ แถวสุดท้ายเป็นเมล็ดที่ค่อนข้างเหมือนจะรีบมากเลยนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าเขาก็งอกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ตอนแรกนะคะ ตอนแรกไม่ได้ใส่ปุ๋ยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองก้นกระถางเลยนะคะ ถ้าใส่รองก้นกระถางลำต้นเขาก็จะโตดีค่ะ ก็จะโตดีกว่านี้อยู่ ก็อันนี้ก็จะเลี้ยงธรรมชาติไปค่ะ รดน้ำธรรมชาติไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าอีกนานแค่ไหนนะคะ จะได้ทำการย้ายนะคะ ย้ายเปลี่ยนใส่กระถางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆ ตอนนี้ก็2ใบนะคะ ใบ2ใบก็ได้กางมาแล้วเรียบร้อย มาแล้ว 19 ต้นนะคะ จากทั้งหมด 20 ต้น อันนี้เขาก็ไหลมาหากัน เพราะว่าช่วงที่วางก็จะวางห่างกันนะคะ อันนี้ก็ไหลน่าจะมาจากตรงนี้ อันนี้ก็จะมาจากนี่ อันนี้น่าจะมี1เมล็ดคิดว่าน่าจะอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ทีนี้เมล็ดยังไม่งอกมาเลยนะคะ เป็นชวนชมดั้งเดิมค่ะ มาเกือบครบ 20 เมล็ดแล้วนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ